กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มีเจ้าหญิงหน้าตาน่ารักองค์หนึ่ง กำลังเดินเล่นอยู่ในสวน เจ้าหญิงชอบเล่นลูกบอลทองคำมาก ขณะที่เจ้าหญิงโยนลูกบอลทองเล่นอยู่นั้น ลูกบอลทองก็ได้กลิ้งตกลงไปในสระน้ำ
อุ๊ยตายจริง ลูกบอลของฉัน ทำไงดีเนี่ย
ทันใดนั้นได้มีกบตัวหนึ่งกระโดดขึ้นจากสระน้ำ แล้วได้พูดกับเจ้าหญิงว่า
หม่อมฉันจะรับอาสาเอาลูกบอลทองขึ้นมาให้เอง แต่ท่านต้องทำตามคำขอของหม่อมฉันสองข้อ จะได้ไหม
เจ้าจะขออะไรล่ะเจ้ากบ
ข้อแรก ท่านต้องให้หม่อมฉันนอนเตียงเดียวกับท่าน ข้อที่สอง ท่านต้องจุมพิตหม่อมฉัน ท่านตกลงหรือไม่
อืม ข้าตกลงก็ได้ ทีนี้เจ้าก็ลงไปเก็บลูกบอลให้ข้าได้แล้ว
จากนั้นเจ้ากบน้อยก็รีบดำลงไปในสระน้ำ สักพักใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับลูกบอลทอง เจ้าหญิงดีใจมากที่ได้ลูกบอลทองกลับคืนมา เจ้าหญิงรับลูกบอลทองจากเจ้ากบ แล้วเดินจากไป โดยไม่หันมองเจ้ากบแม้แต่น้อย
อ้าว เจ้าหญิง อย่าเพิ่งไป แล้วข้าล่ะ เจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิง
เจ้ากบตะโกนตามหลังเจ้าหญิง
เจ้าหญิง
แต่เจ้าหญิงไม่สนใจเสียงร้องของเจ้ากบเลย พอถึงเวลาค่ำ ขณะเจ้าหญิงกำลังจะเข้านอน ก็มีเสียงดัง มาหยุดที่หน้าต่างพร้อมเสียงเรียกเจ้าหญิง
เจ้าหญิง เจ้าหญิง ท่านอยู่ข้างในนั้นหรือไม่ หม่อมฉันเป็นกบที่ช่วยท่านเก็บลูกบอลเมื่อตอนกลางวันไง หม่อมฉันมาทวงสัญญาที่ท่านให้ไว้ เจ้าหญิง เปิดประตูให้ข้าหน่อย
เสียงตะโกนที่ดังลั่นนั้น ทำให้พระราชาและพระราชินีสะดุ้งตื่น จึงเดินออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
<coughs> เกิดอะไรขึ้นหรือลูก พ่อได้ยินเสียงคนร้อง
เอ๊ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ ที่อยู่ข้างนอกหน้าต่างเหรอลูก
เจ้าหญิงจึงเล่าเรื่องคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับเจ้ากบ ให้พระราชากับพระราชินีฟัง
เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะท่านพ่อ
ถ้าลูกได้สัญญาไว้เช่นนั้นแล้ว ก็ต้องทำตามสัญญา จงไปเปิดหน้าต่างรับเจ้ากบเข้ามาซะเถิด
เจ้าหญิงจึงทำตามที่พระราชาบอก ส่วนเจ้ากบเมื่อเข้ามาในห้องได้แล้ว ก็กระโดดขึ้นไปนอนบนเตียงของเจ้าหญิงทันที เจ้าหญิงก็ล้มตัวลงนอนข้างเจ้ากบอย่างไม่เต็มใจนัก เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเจ้าหญิงลืมตาตื่นขึ้นมา ภาพแรกที่พบก็คือ ใบหน้าเจ้ากบที่กำลังยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ หวังที่จะจุมพิตเจ้าหญิง
ว้าย เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ ข้าตกใจหมด
ก็ ก็ข้ากำลังทวงสัญญาข้อสุดท้ายยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะ ใครจะไปจุมพิตกับเจ้ากบน่ารังเกียจอย่างเจ้าล่ะ
ก็ท่านสัญญากับหม่อมฉันไง ว่าถ้าหม่อมฉันช่วยท่านเก็บลูกบอลทองขึ้นมาจากสระน้ำได้ ท่านจะทำตามคำขอของหม่อมฉันทั้งสองข้อ ท่านลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับข้าแล้วเหรอ
ข้าไม่ได้ลืมสัญญานะ แต่เหนือกว่าสิ่งอื่นในนั้น ทุกคนยังใฝ่ หา อยากได้จุมพิตที่มาจากรักจริง จากเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา ไม่ใช่เจ้ากบอย่างเจ้า
ข้านี่แหละรักแท้ที่ท่านเฝ้ารอ ไม่ต้องรอรักใดมาเปรียบเทียบเลย ไม่มีใครรักท่านจริงเท่าข้าอีกแล้ว
พระราชากับพระราชินีเดินเข้ามาสมทบระหว่างการสนทนา
ลูกรัก ในเมื่อเจ้ากบ รักและยอมช่วยเหลือลูก ลูกก็ควรทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะลูก
เจ้ากบมีน้ำใจช่วยเหลือเรา เราก็ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ถึงจะถูกต้องนะลูกนะ
ค่ะ ท่านพ่อ เจ้ากบ ข้าขอโทษที่ทำท่ารังเกียจเจ้า ข้าจะทำตามสัญญาก็ได้ เจ้าเข้ามาใกล้ๆข้าสิ
เมื่อเจ้าหญิงพูดจบ ทั้งสองจึงได้จุมพิตกัน ทันใดนั้นเอง เจ้ากบน่าเกลียดก็ได้กลายร่างเป็นเจ้าชายรูปงาม
หม่อมฉันถูกแม่มดสาปให้กลายเป็นกบน่ารังเกียจ มีแต่เจ้าหญิงองค์เดียวเท่านั้นที่จะแก้คำสาปนี้ได้
ขอบคุณสำหรับรักแท้นะคะเจ้าชาย
พระราชาและพระราชินีทรงดีใจมากหลังทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งสองพระองค์จึงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้แก่เจ้าชายและเจ้าหญิงอย่างยิ่งใหญ่ ในพิธีอภิเษกสมรสนั้น มีชาวเมืองเป็นจำนวนมาก พากันโห่ร้องแสดงความยินดีให้แก่เจ้าชายและเจ้าหญิง